ก็วันนี้นะครับก็จะมา showcase เป็น ไอ้นี่ Killua Unique ครับ เพราะว่าผมเห็นมันมีอัปเดตไงแบบมัน buff มาก็ขอเล่นหน่อยแล้วกัน ก็ใช่มันก็ buff มาหลายตัวมัน buff damage มา100%ก็จะมาลองเช็ค damage ว่ามันจะโหดตึงขนาดไหนอ่ะครับก็จะมาดู damage นะครับ ก็เนี่ยครับ Killua Unique ขั้นแรกตี14,000นะครับ 5.2 วิ พูดเฟี้ยว
อันนี้ใส่สกิล
ขั้นสองตี20,000ขั้น2ตี30,000ต่อไปเป็นเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็น Thunderbolt ตี40,000ขั้นหก เอาต่อไปจะเปลี่ยนท่าตีแล้วก็ลด cooldown 90,000
โง่เลย
แต่มันไม่ตีแอร์ข้อเสียคือไม่ตีแอร์แต่ตีไวมาก ใส่กับ buff ซากุระ ก็ขึ้นแสนครับ 3.4 วิ
เอา speed มาก่อนมาเล่นน่าจะคุ้มกว่าถ้าจะอัพ
แล้วก็ตีติด stun นะครับ ก็โกงก็ buff มาก็โกงมากแบบเล่นได้อะน่าจะเป็นตัว อัพตันแล้วนะครับ160,000ตี3วิ ก็ ตีติด stun ใส่คู่กับดาวลอดเวนก็โหดมากเพราะก็โหดพอสมควรนะครับ